ท่านผู้ฟังครับ เพิ่นว่าจอมปลวกก้นขุดก้นเป็นโพน แม้นสิเป็นโพนสูง ซั่วไกลเห็นแจ้ง คันบ่มีสาขาไม้ใบเขียวปกห่อ ก็บ่ดูอาจแท้โพนนั้นเป่าแปน เพิ่นว่า อันว่าแนวคนนี่สันเดียวบ่มีต่างเด้ ข้อยเพิ่งเจ้า เจ้าเพิ่งข้อย เรื่องเลื่อยสืบมา บัวก็อาศัยเพิ่งน้ำ ปลาก็เพิ่งวังตม เพิ่นบอกว่า ไผกับนายเพิ่งกันโดยด้าม เสือสางช้างกวางฟานก็อาศัยป่า ป่าอาศัยสัตว์สิ่งฮ้ายจึงหนาแน่นหมู่มุง เฮาก็อาศัยพวกพ้องน้องพี่สหายเกื้อ เขาก็อาศัยเฮาจั่งค่อยเป็นเมืองบ้าน สู่คนสู่ได้อาศัยกันทุกหมู่เนาะ บ่มีไผอยู่อย่างท่อนท่อผู้เดียวดอกพี่น้อง หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เอื้อยน้องที่ฮักแพง มาพ้อพี่พ้อน้องแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มันมีหลายอย่างหลายแนว เริ่มเข้ามาก็เริ่มสิเข้ารายการแล้วครับ ส่วนมากก็เอาเรื่องครับ คติธรรมคำมงคลมาเว้ามาคุยกับพี่กับน้อง ลางเทื่อผมก็เว้าเป็นตังตวย ลางเทื่อผมเว้าเป็นผญา ลางเทื่อผมก็เว้าเป็นกาพย์ไปนะครับ แต่ว่าให้มันอยู่ในหลักธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละครับ เป็นส่วนใหญ่เพิ่นสอนสัตว์โลก โลกของเฮาเนี่ยครับ นะครับ เอามาเว้ามาคุยก่อนเว้าก่อนจาก็อย่าลืม เอถะปัสสมิทังโลกัง จิตตังราชาภูปมัง ยะถาปาราวิสีทันติ นัตถิสังโฆวิชานะตัง สมเด็จนา องค์สมเด็จพระมุนีสุโคต ท่านพันพจน์เวไนยให้ฝึกฟัง ชำระจิตใจอ่อนน้อมยอมรับฟัง พร้อมระวังให้จิตนี้มีปัญญา พระจึงชวนสัตว์โลกโศกสุขล้วนสัตว์ทั้งมวลมาดูโลกสโลกนา มาดูโลกชัตทวารตะการตา ประหนึ่งว่าราชรถปรากฏงาม ชนผู้ใดโง่เขลาเมาหมกอยู่ ชนผู้รู้หาข้อปองไต่ถาม ชนผู้ใดระวังจิตพินิจตาม ชนนั้นข้ามพ้นล่วงจากบ่วงมาร ด้วยองค์พระทรงหวังให้สัตว์ได้เห็นความจำเป็นของชีวิตพิษสงสาร บ่ให้หลงง่อยงมงมขับประกอบการใส่ดวงมารหมกมุ่นขุ่นก่อกรรม ให้ยังลึกลงไปจากได้เห็น ให้รู้เป็นคุณหรือโทษประโยชน์ซ้ำ ให้เห็นแจ้งแทงตลอดปลอดครอบงำ ให้เสนำตนเองได้ดังพระภาวะระวาง จะไม่คิดลิหลงพะวงห่วง จะไม่ล่วงห่วงโอฆะพะถากถาง จะสามารถคุมนิวรณ์ถอนกั้นกลาง จะได้ห่างทางก่อกรรมนำพ้นมา เพราะเหตุคนยังเลิงลงพะวงอยู่ จิตยังฟูฟุ้งประดังมิกังขา มีหวังหน้าอารังฟังมนตาแล้วนำพาสู่ความยากมากคาคิน จึงก่อกรรมทำอยู่มิรู้นายเพิ่นว่า ด้วยมุ่งหมายสนองยากมากทวิน พอตัณหาพายากได้ไฟอาจินมิมีสิ้นจึงก่อกรรมนำเวียนวนสัตว์ในโลกนั้นกระทำกรรมนำเป็นเหตุผิดสังเพศมิสำคัญนั้นมีผล เป็นวิบากที่ฝากนำซ้ำกมลเวียนไหววนปนสุนสุขทุกเกิดมีตราบใดที่มีกิเลสเป็นเหตุผล ทำกรรมไปตามความอยากฝากวิถีแล้วทรงให้ได้รับผลดลชั่วดี หมุนทวีไม่หยุดยั้งประดังมา เอาญาติโยมทั้งหลาย ทุกที่วาราตรีการผ่านเวียนหมุนชุลมุนสับสนคนปัญหาเกิดเป็นคนไม่พ้นกรรมนำชีวาเกิดใหม่มาก็เพราะกรรมนำลำไป รายการมูลมังดังเดิมพ่อใหญ่สีน้ำเว้าเพิ่มเติมบอกมีอิหยังบอกสอกให้เห็น เอามาเว้ามาคุยนะครับแนวจำเป็นเช่นคนมีกรรมเว้าให้พี่น้องฟัง มีกรรมจังไดเพิ่นว่าเกิดเป็นคนต้องดิ้นรนต่อสู้เกิดมาอยู่ในโลกนั้นต้องหวั่นไหวเพิ่นว่าเกิดมาแล้วมีแม้ต้องจนต้องทนไปเกิดมาใช้กรรมชั่วดีนี่แหละคือคน เป็นคนดีมีอยู่รู้ไปทั่วเพิ่นว่าคนเป็นชั่วก็ถมไปในแห่งหนเป็นอะไรเป็นได้ในกมลเป็นพืชผลวิบากกรรมนำชั่วดีคนทำดีย่อมได้ดีครับชีวิตสุขพี่น้อง คนมีทุกข์เพราะทำชั่วมั่ววิถีแมน คนทุกคนทำอะไรในชีวิตคนนั้นมีผลแห่งกรรม นำตอบตนนะแม่นอีดีได้ครับ ไม่ใช่ว่า ทำดีแล้วมีทุกข์ ไม่ได้สุขเพราะทำชั่วกลัวกับผล แต่ว่าต้องฝืนทำความดีที่หมองหม่น ไม่ต้องทนถึงชาติหน้าล่อขากัน พ้นไปยากหากได้ทำก่อกรรมไว้นั้นหรือไม่ตนรู้ดีมีสร้างสรรพันกรรมได้ก็ใช่คนล้นเหลือครันพ้นโศกสันต้องพ้นกรรมหยุดนำพา กรรมเท่านั้นที่แบ่งปันสรรสัตว์โลกกรรมเศร้าโศกนำสัตว์ให้หันซา กรรมดีนั้นนำสัตว์โลกโชคโอรากรรมมีค่าชั่วหรือดีอยู่ที่คน กัมมุนาวัตติโลโกองค์พุทโธทรงตรัสไว้ได้เห็นผลสัตว์โลกนั้นเกิดมาดีมีหรือจนย่อมไม่พ้นวิบากกรรมที่ทำมา ผู้ทำดีย่อมได้ดีเท่าตอบ ทำความชอบย่อมเจริญเพลินหรรษา กระทำจิตคิดแต่ชอบประกอบสามาองค์ศรัทธาทรงตรัสไว้ย่อมได้ดี หากทำชั่วจะมัวหมองไม่ผ่อง จิตชั่วชีวิตหมองไหม้ไร้ศักดิ์ศรี ทำอะไรได้ทุกข์ร้อนร้อนชีวี เกิดไม่มีทุคติเป็นที่ปอง เหมือนคนปลูกพืชผักได้ย่อมได้ผล ไม่หลุดพ้นจากสิ่งนั้นปันพอพอง หว่านพืชใดย่อมได้ผลดลเนืองนอง การคิดปองผลอื่นสุดฝืนกิน อย่าคิดว่าทำกรรมดีไม่มีผล ทำชั่วพ้นไปแล้วแคล้วถวิล คนทำชั่วแล้วได้ดีผ่องชีวิน ทำดีสิ้นผลความดีก็มีครัน ท่านบอกไว้ว่า แท้จริงนั้นมิได้เป็นเช่นที่คิด ชั่วชีวิตหากทำดีมีโศกสันต์ มาทำดีมีคุณธรรมค้ำราวัลย์ ร่มเย็นกันเพราะทำดีนี่นิรันดร์ บุญและกรรมนำแต่งชนคนในหล้า คันเกิดมาพอเป็นคนกุศลสาร จวบเติบใหญ่ได้บุญหนุนค้ำพัน ชั่วชีวันยืนหยัดสวัสดี บุญก็ทำกรรมก็แต่งทุกแห่งหน สืบสามคนตนรู้แจ้งวิธี เกียรติยาโปรดยศเป็นปัจจัยก็ดี ย่อมอยู่ที่วิบากกรรมประจำตน ท่านจึงเปรียบตัวกรรมอยู่สามซาก ห่างสร้างมากย่อมชัดเด่นนำเป็นผล เป็นกงกรรมกงเกวียนนำเวียนวน เกิดเป็นคนพ้นกรรมได้ย่อมไม่มี สาธุ สาธุ นี่รายการมูลมังดั้งเดิม พ่อใหญ่สีน้ำสิไปรูปแบบนี้เด้ ต่อไปนี่ก็ได้ เว้าซื่อพี่น้อง ย้านพี่น้องซัง ย้านพี่น้องเซ็งคือว่านั่นเนาะ ลาเด้ เอาอยู่ดีมีแฮง